ค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำกะเพราไก่ไหว้เจ้าจ้าค่ะจะเด็ดจะดวงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะนี่เลยค่ะหลีกหนีจากความเอียนณวันไหว้เจ้าจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะอาหารตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะมีแบบจืดๆชืดๆเนาะเออก็จะออกแนวเลี่ยนๆอ่าพักวันเลี่ยนๆไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเมนูตรุษจีนนะคะที่เราทานกันไม่หมดนะคะมาต่อยอดค่ะกับเมนูแซ่บๆเมนูนี้เลยค่ะอืมกะเพราไก่ไหว้เจ้าจ้านี่วิธีการต้มไก่นะคะการลงคลิปไว้ให้แล้วค่ะต้มอย่างไรให้สุกเหลืองน่ากินหนังสวยๆนะคะแล้วเขาก็จะสุกถึงเนื้อในแบบนี้เลยค่ะจะไม่เห็นเป็นกระดูกแดงๆเลยนะคะเห็นไหมนี่อะไรที่เหลือๆนะคะกระดงกระดูกอะไรพวกนี้ค่ะที่ยังติดๆเนื้อเครื่องนงเครื่องในอะไรเงี้ยค่ะการก็จะเอามาจับมิกรวมกันรวมๆกันก็ประมาณหนึ่งซีกตัวนะคะนี่เลยสับในลักษณะแบบนี้ค่ะนี่เครื่องที่จะผัดแซ่บๆนะคะก็จะมีกระเทียมค่ะใช้กระเทียมไทยนะคะสองช้อนค่ะพริกจินดานะคะการใส่ไปประมาณสิบกว่าเม็ดนะอันนี้แล้วแต่ความแซ่บค่ะแล้วก็มีพริกไทยดำค่ะประมาณครึ่งช้อนนะคะโขลกหยาบๆรวมกันไว้แบบนี้ค่ะอ้าวในส่วนของผักที่การจะใส่นะคะเพิ่มความแซ่บค่ะก็จะมีใบกะเพราค่ะต้นหน้าบ้านใบมะกรูดนะคะแล้วก็มีพริกชี้ฟ้าค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะน้ำมันสำหรับผัดค่ะไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้แบบว่า <laughs> มันเลี่ยนจนเกินไปนะคะน้ำมันร้อนนะคะใส่เครื่องค่ะลงไปผัดเลยนะคะถ้าเพื่อนชอบแบบเครื่องเยอะๆก็สามารถใส่เยอะได้นะเราแบบรู้สึกแบบเอียนๆแล้วกับเมนูตรุษจีนอ่ะเนาะเออ <laughs> เราก็ฉีกเลยค่ะกลับบ้านเราเถอะ <laughs> แซ่บๆเลยค่ะส่วนมากเขาไก่ไหว้ตรุษจีนไก่สับไก่อะไรที่เหลือเนี่ยเขาจะไปทำเป็นไก่โคะนะอันนั้นก็อร่อยค่ะไก่โคะโคะไก่ผัดเครื่องนะคะให้หอมฉุยเลยจ้ะนี่นะคะเมนูนี้นะการได้มาจากไหนรู้ไหมอืมนี่การเล่าเรื่องจริงนะจากแม่สามีอ่าแม่สามีการอ่ะเขาซื้อไก่ต้มน้ำปลามากินแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยพอวันรุ่งขึ้นเหลือกินกันไม่หมดนะวันรุ่งขึ้นเหลืออย่างเงี้ยมาพออุ่นแล้วพอเวลาเอามากินแล้วเนื้อไก่อ่ะเขาก็จะแข็งมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ค่อยมีรสชาติเนาะเลยทีนี้แม่แม่เขาก็เอามาสับสับสับแล้วเขาก็มาผัดแบบถึงถึงเครื่องแบบเนี้ยอือหืออร่อยมากนี่เลยค่ะเลยการอ่าเอาไปเป็นเมนูต่อยอดนะคะนี่จึงได้เมนูนี้ขึ้นมากะเพราไก่ไหว้ตรุษจีนนี่ค่ะเหลืองกรอบหอมประมาณนี้นะคะค่ะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะนี่ก็สับๆไว้นะคะ น้ำล้างครกค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จะเพิ่มน้ำนะคะ เพราะว่าแน่นอนอยู่ละ ไก่สับอ่ะผัดอ่ะเขาจะมีความแห้ง เราจะเพิ่มน้ำเข้าไปนะคะ น้ำล้างครกค่ะ เพื่อที่จะให้ไก่อ่ะเขามีความชุ่มชื้นนะคะ ใช้ไฟแรงในการผัดได้เลยค่ะ ถ้าเป็นไก่บ้านนะเนื้อเขาจะไม่ค่อยยุ่ยเนาะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการปรุงรสกันค่ะ โดยการนะคะจะใส่น้ำมันหอยค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะเกิน น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ สองช้อนชานะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองชิมรสดูก่อนนะคะ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำค่ะ นิดหน่อยค่ะ ให้สีแบบน่ากินขึ้นมานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ การจะผัดให้มีน้ำซอสนะ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามใจเลยนะ ของการจะผัดออกเค็มๆหวานๆนะคะ หวานแบบไม่ต้องหวานจ่อยนะ ให้มีความเค็มอะค่ะ เดี๋ยวก็มีหวานตามหลังมานะคะ นี่สีในส่วนของสีสันนะ ถ้าเห็นแบบว่ายังไม่ถูกใจนะ ใส่ซีอิ๊วดำปรับเพิ่มได้ค่ะ นี่ผัดมาได้สักพักนึงนะคะ เริ่มเหี่ยวเริ่มนั่นนะคะ น้ำซอสก็ซึม แล้วก็ปรุงรสได้ที่ค่ะ เรามาเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ แบบนี้ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าไก่อ่ะเขามีความสุกอยู่แล้วอ่ะเนาะ พริกค่ะ เก็บใบกะเพราไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดค่ะ บอกเลยค่ะ จานใหญ่อีกแล้วค่ะ อืม น่ากินเชียว ง่ายๆแต่แซ่บแน่นอนนะคะ เสร็จปั๊บเพื่อนๆค่ะ ใส่ใบกะเพราค่ะ ลงไปค่ะ ปิดแก๊สเลย อ่า อย่าให้กะเพราเขียวๆนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ให้เข้ากันนะคะ มากน้อยตามความชอบเลยนะคะ ส่วนในใบกะเพราค่ะ ค่ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูต่อยอดนะคะ จากวันไหว้เจ้าค่ะ ง่ายๆค่ะนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ ไว้ทำกินกันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ